คำเตือน คลิปนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาบางส่วนในแอนิเมชันเรื่อง Spirit Away นะครับผม ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมและรับฟังกันได้เลย เอาละครับ สวัสดีดีดีทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้เรากลับมาพบกับช่วงโปรไฟล์ตัวละครในเรื่อง Spirit Away ที่ห่างหายกันไปนานถึง 10 ปีกันเลยทีเดียวเชียว วันนี้ผมจะมาพูดถึง Haku เทพเจ้าแห่งสายน้ำพลังมังกรสุดเท่ พากย์เสียงญี่ปุ่นโดยคุณมิโยะ อิริโนะและพากย์เสียงอังกฤษโดยคุณเจสัน สเมอร์เดน เป็นไงครับ สำเนียงมาเต็ม ชื่อที่เรียกกันหลักๆในเรื่องคือ Haku ซึ่งเป็นชื่อที่ยูบะบะแม่มดแห่งโรงอาบน้ำตั้งให้ ซึ่งชื่อจริงก่อนที่ Haku จะมาที่โลกวิญญาณก็คือ
にぎはやみこはくぬし。
โห ยาวมากเลยใช่ไหมครับ หรือเรียกสั้นๆว่าโค Haku นั่นเอง Haku แปลว่าสีขาว ส่วนโค Haku หมายถึงอัมพันธ์ครับผม Haku นั้นมีบุคลิกที่หลากหลาย เขานั้นเป็นคนที่มีจิตใจดี และพร้อมที่จะช่วยเหลือผู้อื่นอย่างสุดกำลัง เหมือนที่เขาคอย support ชิฮิโร่ Shadow Die Twice ไม่ใช่นะครับ นั่นมันเซคิโร่ เป็นไง เป็นไง มีมุกด้วย นอกจากมุมมองพ่อหนุ่มแสนดีแล้ว เขายังเป็นคนเข้มงวดและฉลาด ทั้งหมดนี้ทำให้ตัวละครดูมีมิติ และทำให้เขานั้นเป็นพระเอกของเรื่องได้อย่างไม่ต้องสงสัยกันเลยทีเดียว Haku ในร่างมนุษย์เด็กหล่อนั้นมีอายุประมาณ 12 ปี แต่จริงๆแล้วนั้นน่าจะเยอะกว่านั้นมากเพราะมีสถานะเป็นเทพด้วย Haku เป็นเด็กหนุ่มผมบ๊อบที่มาพร้อมกับตาสีเขียวสุดเข้ม การแต่งกายของ Haku นั้นเป็นแบบสไตล์ญี่ปุ่น ส่วนบนคือเสื้อคลุมฮาโอริสีขาว และยังใส่ฮากามะที่เป็นกางเกงนั่นเองครับ การแต่งกายนั้นจะคล้ายคลึงกับนักบวชชินโตของญี่ปุ่นนั่นเอง ต่อมามาว่ากันด้วยเรื่องพลังของ Haku กันนะครับ เขานั้นเป็นผู้ใช้พลังพิเศษจากผลปีศาจสายโซออนสัตว์ในตำนาน ผลมังกรมังกรที่ใครหลายคนชื่นชอบนั่นเอง ฮะ อะไรนะ ผิดเรื่องเหรอ อ๋อ โอเคนะครับ อันนี้ไม่ใช่วันพีซนะครับผม โอเค ไปเล่าต่อกันดีกว่า Haku นั้นสามารถแปลงร่างเป็นมังกรสไตล์เอเชียสีขาว มีขนสีเขียวอ่อนตามลำตัว Haku เป็นผู้ใช้พลังเวทที่ทรงพลังมาก และยังมีพลังมากมาย เช่น พลัง Force Awakening ที่สามารถใช้บังคับสิ่งของได้ ในตอนเริ่มต้นนะครับ ชิฮิโร่นั้นเดินไม่ได้เพราะไม่มีแรง Haku เลยใช้คาถาที่ท่องว่า ในนามแห่งวายุและวารีในกายเจ้าจงปลดปล่อยบังคาย ทันใดนั้นชิฮิโร่ก็ได้รับพลัง Speed Force วิ่งเร็วอย่างกับ The Flash พลังต่อมาสนามพลังกักขัง เขานั้นสามารถสร้างสนามพลังกักขังสิ่งมีชีวิตได้ชั่วคราว พลังต่อไปคือ Flying Mode เขานั้นบินได้ ว้าว สุดยอดไปเลยใช่ไหมครับ Haku นั้นสามารถเข้าถึงความทรงจำและปลูกถ่ายความทรงจำให้ได้อีกด้วย ทั้งหมดนี้ก็แค่พลังคร่าวๆนะครับ เพราะเขาคนนี้ยังมีของอีกเยอะ Haku ในช่วงเวลาก่อนเนื้อเรื่อง Spirit Away นั้น เขานั้นเป็นเทพแห่งสายน้ำอยู่ที่แม่น้ำโค Haku อยู่มาวันหนึ่งก็มีบางสิ่งร่วงหล่นลงมาจากท้องฟ้า นั่นก็คือชิฮิโร่ในวัยเด็กนั่นเอง Haku ได้เข้าทำการช่วยเหลือชิฮิโร่ที่กำลังจมน้ำให้รอดพ้นจากอันตราย ในภายหลังแม่น้ำได้ถูกทำลายเพื่อใช้เป็นที่สร้างสิ่งก่อสร้างต่างๆ ในช่วงเวลาต่อมา Haku เขานั้นอยากได้พลังเวทมนต์ พลัง Force เพื่อที่จะเป็นเจไดหรือไม่ก็ไม่ทราบได้ เขานั้นเดินทางไปหายูบาบะ เพื่อที่จะไปฝากตัวฝากใจเป็นศิษย์แต่สุดท้ายก็โดนหลอกใช้ และยังต้องทำงานสกปรกให้ยูบาบะอีกด้วย Haku นั้นได้พบกับชิฮิโร่ที่ดันหลุดเข้ามาในโลกวิญญาณโดยบังเอิญ เขานั้นได้ช่วยเธอทุกวิถีทางเพื่อให้ได้กลับบ้านพร้อมกับพ่อแม่ของเธอ เขานั้นวางแผนต่างๆ เพื่อให้ชิฮิโร่สามารถอาศัยอยู่ในโลกวิญญาณได้โดยไม่โดนกำจัด Haku นั้นเป็นคนที่อยู่กับชิฮิโร่ในช่วงเวลาที่เธอเศร้า เพื่อปลอบใจและยังเป็นคนที่ช่วยผลักดันชิฮิโร่ให้เติบโตและเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น ในโลกแห่งความจริงอันแสนโหดร้าย ในตอนสุดท้ายของการจากลา ชิฮิโร่ได้ถามกับ Haku ว่าเราจะได้พบกันอีกไหม Haku เขาก็ได้สัญญาว่าจะต้องได้พบกันอีกที่ไหนสักแห่งบนโลกแน่ และสุดท้ายเขาก็จะทำการถอนตัวจากการเป็นศิษย์ของยูบาบะและกลับไปโลกเดิม เอาละครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของ Haku ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะครับ บ๊ายบาย